สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ โอเค พบกับช่อง Team Dear Wang นะฮะ โอเค ก็ <laughs> วันนี้เราเหนื่อยกันพอสมควรเนาะเมื่อกี้ก็แบบผ่านกันไปแล้วครึ่งทางเนาะสำหรับ
สำหรับ
เพลงที่เรา react ไปก็ศิลปินต่อไปก็ที่เราจะมา react นะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าวงน้องใหม่ที่ก็เดบิวต์ได้ประมาณช่วงสิงหาใช่ไหมมิถุนาสิงหากรกฎาประมาณเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผ่านมา2-3
ใช่ใช่ใช่
เดือนที่ผ่านมานะทุกคนนะก็เป็น8สาวที่เรียกว่าก็คือมาในช่วงที่มรสุมของค่าย
ค่าย
<laughs>
ค่ะค่ายกล่องผีแห่งปี
<laughs> ซึ่งทุกคนสาปส่งกันอย่างมากมายเนาะทุกคนเนาะแต่ก็อ่ะโอเคก็ในเมื่อสาปส่งเราก็ คืออยากก็เป็นกำลังใจให้น้องไง
ใช่
คือค่ายก็ส่วนค่ายศิลปินก็ส่วนศิลปินน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยก็ขอให้ดูแลกันให้ดี
เออ
comeback น้องโปรโมทน้องดีๆขอให้เปรี้ยงๆนะเพลงออกมาแบบปังๆเนาะก็คือน้องวง LIGHTSUM เย่ ซึ่งเราก็จะเรียกว่า LIGHTSUM นั่นเอง
ไรส้มใช่เขาเรียกในทวิตเตอร์
มันจะติด กันอย่างนั้นเนาะใช่ไหม
ในทวิตเตอร์เขาเรียกว่าน้องไรส้ม
ก็กลับมาในรอบนี้เขาบอกว่าโตขึ้นใน teaser ฉันแอบดูมานิดนึง
ใช่สวยขึ้นมาก
เพราะว่าเพลงที่เราก็จะเป็นแบบว่าเป็นน่ารักน่ารักเป็น crush หน่อย
มันนี่มันนี่มันนี่ละ
รอบนี้ก็จะแบบว่าโตแบบพุ่งมาเลยอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นมี8คนนี่ก็ไม่รู้จักใครเลย เหมือนเดิม
แต่เรา react ไปแล้ว
แต่เรา react ไปแล้วไงแต่ก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นไงแต่ฉันก็ยังยืนยันว่า
ก็จำได้บางคนนะจำได้บางคน
ฉันชอบน้องคนร้องหลักเหมือนเดิมแค่นั้น
โอเค
โอเคเนาะอ่ะชื่อเพลง <laughs> เพลงนี้ชื่อเพลงว่า VIVACE
เซ
ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะทุกคนตอนแรกไม่ได้อ่านว่า VIVACE อ่านอีกแบบหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นภาษาอะไรนะภาษา
อิตาลีเหรอ
ประมาณนั้นอ่ะภาษาอะไรก็บอกกันได้ทุกคนนะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็น VIVACE แน่นอนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู LIGHTSUM กันเลยดีกว่าเนาะ VIVACE เริ่มเลย โอ้
แค่ดนตรีก็แบบ
ไอจือมากดนตรี
ก็คนแต่งเดียวกันกับไอจีใช่
เอาใช่ไหม โอ้ยคนนี้สวยใช่คนนี้ป่ะที่ฉันชอบใช่ไหม
นายอง น้องหวาน
สวยอุ้ยสวยจัง ตัวมีความไอจือจริง แต่สวยนะ
อืม
เออคนนี้เปล่าวะที่ฉันชอบฉันจำไม่ได้หรอ
โชวอน
ที่เป็นร้องหลักเพลงนั้นนะ
โชวอน อ๋อ ใครวะ
หน้าตาโอเพลงพอเพลงนี้หน้าตาเริ่มอยู่นี่ขึ้นนะ
ทำไมฉัน ใช่
เออ ถ้าจะเป็น performance แล้วนะเนี่ย
หายไปอยู่ในกล่องเลย
เออ ไอจือ แต่ภาพลักษณ์ก็จะคล้ายๆเลิฟลิกอยู่ สวยทุกคนเลยอ่ะ สวยทุกคนเลยอ่ะแก เออ
โอ้ เฮ้ยเขาจะมีท่อนแบบเบรกแดนระหว่างท่อน
อ่า costume เลิศว่ะ
ใช่
อุ้ยน้องเปรี้ยวมากเลยอ่ะคนนี้
อุ้ยคนนี้สวยมาก
อ่ะ VIVACE เออ เท่จัง อุ้ยฉันชอบดนตรีท่อนนี้ ตึ้งดึงดึงอย่างนี้
ลูกคนนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นโบปออ่ะ
อืม อืม มีตัวโน้ตมาด้วย <laughs> กำลังหาเมนร้องอยู่คนไหนวะ
คนนี้คนนี้
ใช่ไหม
คนนี้ใครอ่ะ
นี่
เริ่มงงหน้าแล้ว
เริ่มงงนะ <laughs> สวยชิบหายเลยอะสวยมากทำไมสวยกันทุกคนเลยวะ
สวยจังเลยสวยขึ้นมาก
เปรี้ยวเวอร์
แล้ววันนี้หน้าเหมือนหวายขึ้นเลย
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว อู้สวยทุกคนเลยว่ะ ตอนนี้สวยจนเราแบบแยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร เออ
อ๋อคนแรปได้ร้องได้ด้วย
เออ
อ่า
อ๋อแรปด้วยร้องด้วยใช่ไหมคนหมวกหัวฟ้า
ใช่
คนนี้สวยอ่ะคนที่อยู่อีตรงที่นั่งอ่ะ อ่า
นายองนายอง
อย่างนี้ สวย สวยทุกคนสวยแบบสวยมาก คือแปลกเนาะ
สวยจนตาเหลือก
เออ <laughs> เพลงนี้ก็คือแบบมันมีความไอจือเบาๆเออแต่เรารู้สึกว่า
เพราะคนแต่งเขา
คนแต่งใช่ไหม
ใช่เป็นคนแต่งเคยแต่งให้ไอซ์วันมาเยอะ
เออ เออแล้วก็แบบมีความแบบสวย เออมีความสวยอะบอกได้คำเดียวว่าสวยอะ
แล้วคือแบบตอนแรกอะคิดว่าแบบจำหน้าทุกคนได้มากแต่พอ
อ่า
<laughs> งงใครเป็นใคร
งง
จำได้แค่แบบน้องหวายนายองแล้วก็แบบคนแรปอะ
เอ อใช่ไหมเออแต่ก็จะมีบางคนที่ฉันพอแบบจำหน้าได้อยู่แบบว่าหน้าเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่คนหน้าแบบแก้มๆเยอะๆอ่ะเออมีคนนึงคนที่อยู่ตรงไอ้ที่นั่งวงกลมที่เป็นกีตาร์สวยมาก
นายอง นายอง
คือก็สวยทุกคนแหละแต่คนนี้คือสวยแบบ ตัชอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลยผมสั้นก็น่ารักนะน่ารักหลายคนสวยหลายคนเลยเฮ้ยแบบตื่นตามากอ่ะพอดูเพลงนี้รู้สึกว่าเฮ้ย
ผมจำน่ารัก
visual กันหรือเปล่าว่าแบบ หลายแบบเอออะไรอย่างงี้
เออใช่
ถ้าเต้นก็จะมีความยากเหมือนเดิม
MV ก็สีดีอีกแล้วสีที่เราจะเป็นโทนชมพู
ใช่ อืม
อันนี้จะมาเป็นฟ้า
เป็นฟ้า
ฟ้าน้ำเงิน
ฟ้าน้ำเงินขาวประมาณนี้ดำประมาณนี้ก็จะ เออก็จะเป็นประมาณนี้ชุดก็แบบดู luxury ดูแบบว่าดูแพงภาพลักษณ์ก็จะมีความแบบ LOVEiS นิดนึงแต่เป็น LOVEiS ที่แบบว่าเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยเออเรารู้สึกว่าโอเคก็มีความไอจีแหละแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออก็ชอบ ในเรื่องของสไตล์เพลงที่เป็นแบบออกเอาออกอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะแบบดื้อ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 ฉันชอบท่อน แรปคนหัวฟ้าที่มันเป็นท่อนดนตรีอะดิ้ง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 อะไรสักอย่างอะฉันรู้สึกว่า ถูกใจถูกจริต อะไรอย่างงี้
นี่ชอบท่อนฮุกกับท่อนแดนซ์
ใช่ไหมแดนก็เลิศมีความเบิ้ลเวอร์อยู่ไม่ใช่เบิ้ลเวอร์เราเวอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ ยุบยิบยุบยับเออมีความเบิ้ลเวอร์ดูแรงเนาะมีความเบิ้ลเวอร์ เขาจะเสียใจไหมเราพูดคำนี้
พูดผิด
เออ
พูดผิด
พูดผิดนะทุกคนมันมีความ ยุบยับยิบยับอยู่อะไรอย่างนี้นะทุกคนนะก็อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู performance กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับ LIGHTSUM เนาะว่าเป็นอย่างไรเนาะโอเค เออ
7 8 โมงมา อยากนะ
นี่เห็นไหมแบบมีความ เลิฟลีฟไอจือเบาๆภาพลักษณ์เขาจะแบบสวยๆงามๆคนนี้ป่ะที่ฉันบอกเลิศ
ใช่ costume ของเขาเหมือนเลิฟลิส
สวยสวย
สวย
มันก็เหมือน คนนี้หน้ากลมๆปะที่ฉันบอกน่าจะคนนี้ นี่ไงร้องล่ะ อุ้ยฉันชอบ ฉันชอบ makeup ทรงผมอันนี้มากกว่าใน MV
อืม
คนนี้ก็เปรี้ยว
จูฮยอนไง The Unit
เออเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
แต่เลิศ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครนะเหมือนโจยูรีมาเลย
นี่นะจริงเหรอ
ผมสั้นเลิศ สวยจังเลยวะ สวยมาก ติดแล้วจ้าหนึ่ง
โอ้ก็มันเป็นท่อนใน
ขึ้นมาแล้ว
teaser ด้วยอ่ะ
หน้าโคมเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเต้นอะไรเอ่ย
อุ้ยคนนี้สุด อุ้ยเหมือนซูฮาวาเลยอ่ะ
อ่า
เขาอยู่ค่ายเดียวกันเนาะลืม
เออ <laughs> ลองด้วยแรปด้วยจ้ะ อุ้ยถ้าเต้นมีความแบบ น่ารักใสๆแต่ก็ยังมีความแอบร้ายในความยากอยู่ อุ๊ยอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้ เอ้ยฉันชอบ เสียงคล้ายนิ้งหน่องอ่ะ เออ
นะ
โอ้เลิศเลิศเลิศเป็น wave เป็น wave นี่ไงคนนี้ไงที่ฉันชอบ
คนนี้ก็ชอบ
คนนี้เปรี้ยวนะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยว
มันออกเท่เท่นะ
อ่า
ได้หมดอ่ะ อุ้ยยูจอง
เออ ไอจือเวอร์ choreograph ก็ดูไอจือมาก แต่ชอบอ่ะทำไมรู้สึกว่าคนนี้สวยแบบถูกจริตมาก ไป เออ สวย
เอ้ยไป เอาคนนี้ก็ร้อง
อืม นี่ไง เออ แรงมาก
คนผมสั้นก็เต้นแรงมาก
เป็นแรงมาก
ฮีน่าปะ
เออ visual ได้ทุกคนเลยอะเอาจริง สวยโดดมาก สวยคนละสไตล์ด้วย
เออ
เออ จังหวะยิบยับอยู่นะ โอ้โหท่าจบ
อ่า
อ่า สักท่า
ชิน่า
สวยทุกคน
เลิศ
<laughs> สวยอ่ะคนนั้นสวยมากเลยอ่ะสวยแบบสวยแบบ
ใช่อันนี้สวย ชอบ
สวยมาก
ตอนแรกอะชอบน้องหวายแต่พอเห็นการเต้นแล้วจริตเต้นแล้วแบบชอบคนผมสั้นมากหิมะฮีนะ
คนผมสั้นก็เลิศ
นะน้องเต้นแบบ
ผมสั้นสี
<laughs> ผมสั้นนะแต่แบบไปแล้ว
บอลบอลใช่ไหมเออ เออเฮ้ยสวย
ดีม ก
สวยมากถ้าเต้นมีความยิบยับขนาดไอท่อนที่จะเป็นหลังฮุกอะคือมันมีจังหวะมันเยอะอะ
แต่รู้สึกว่าท่าเต้นนี้ดูง่ายกว่าวานิลาวานิลามันเปลี่ยนมุม
โอ้วานิลาวานิลายากกว่าแน่นอน
<laughs> วานิลาคือแบบโอ้ย
วานิลายากกว่าแน่นอนแต่เพลงนี้ก็ถือว่ายากอยู่แต่มันก็ลดมานิดนึงด้วยความด้วยตัวเองด้วยวานิลามันจะเร็วกว่านี้ไงวานิลาเร็วเร็วกว่านี้มากเออ
ใช่แล้วก็ย้าย choreograph ไปเยอะ
ใช่เยอะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแบบท่อนเล่นแขนเล่นไม้เล่นมือเยอะฉันชอบท่านั่งแล้วเด้งสะโพกที่มีสี่ห้าคนนั่งแล้วเด้งสะโพกเออแล้วก็จะเป็นมีท่อนอะไรวะ ไอ้ท่อนอะไรท่อนนั่นแหละตึ๊ดตื้อเออ
ชอบท่านี้
ชึ่งปุ่งเนาะเลิศอยู่นะท่าเต้นเยอะอะท่ามันเยอะอะเยอะเยอะเยอะแยะมากมายมากๆเลยแล้วก็แบบคือตอนเนี้ยทางพูดตรงๆนะดูท่าเต้นอะไม่ได้สนใจดูแต่คนร้องเพราะว่าคนร้องเด่นมันโดดเด่นอะคนร้องมันดูแบบมันทำให้เราลืม performance ไปเลยแบบลืม
เออใช่ใช่เมื่อกี้จะตั้งใจดู performance แต่แบบมีแต่ชมว่าสวยสวยสวย
สวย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 แบบ โหคือแบบภาพลักษณ์คือต่างจากเพลงแรกมากคือแบบอันนี้คือ ดี ชอบ I love VIVACE อืม เพลงก็ฟังง่ายนะ มันก็คุ้นเคยกันอยู่เนาะเพลง
ใช่
เออเพราะคนแต่งก็เป็นคนเดียวกันไหมน่าจะคนเดียวกันกับไอทีเออ
คนเดียวกันเลยคนเดียวกันเลย
เพลงมันฟังง่ายแล้วก็ถ้าเต้น choreograph ก็ดี
ใช่
น้องน่าจะ mass แหละเพลงเนี้ยดูทรงแล้ว วานิลามันอาจจะยากไปคนก็เลยไม่เต้นหรือเปล่าแต่ยากจริงวานิลาเออแต่ตอนแรกอ่ะฉัน วานิลาก็คือโดนแกงนะ นางบอกว่านางจะออกมาแบบน่ารักแบบน่ารักแบบแบ๊วๆแบบว่าคล้ายๆแบบเอพิวหรือแบบ ไดอาแบบน่ารักน่ารัก โหมาปุ๊บ ฮิปฮอปมาเลยนู่นนี่นั่นคือแบบ
ตึ๊ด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 
โคตรยากเลยแต่เพลงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในนี่ที่แบบฟังในครั้งที่สองเพลงที่สอง รู้สึกว่าเออโอเคแต่ไม่ได้ยังไม่ได้ตามเป็นคนๆนะเราฟังเพลงแต่เรายังไม่ได้แบบ เจาะลึกเจาะอะไรใครเท่าไหร่เออเราก็ฟังแต่เพลงอะเนาะใช่ไหมเอออ่ะก็ฝากด้วยสำหรับน้อง VIVACE ไม่ใช่ VIVACE เอาใหม่ฝากด้วยสำหรับน้อง LIGHTSUM
ไอ้ซ้
ไปพูดชื่อเพลงเป็นชื่อวงได้ไงวะเออฝากด้วยนะทุกคนก็ ให้ดูแลดีๆหน่อยเนาะไม่ได้พูดถึงใครเลย
ำไม่ได้พูดถึงใครเลย
<laughs> ให้ดูแลดีๆหน่อย
พูดหลับหวังสีฟ้าฟ้า
เออ
ตัวสีน้ำหน้า
เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ตีด
<laughs> โอเคก็อยากให้น้อง mass คอยน้อง mass
แม้เธอ
mass กว่านี้
พี่ก็ออกมาดีแล้ว
ใช่พี่ก็ออกมาดีแล้ว น้องต้อง mass ได้แล้วสู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
สู้เขาอิง
ฟัง น้องเยอะๆหมายถึงว่าแบบใครที่ยังไม่เคยฟังอ่ะอยากให้ลองเปิดใจ ดูวงนี้เพราะว่าเหมือนจะ visual เกือบทั้งวงเลยก็ว่าได้สวยมากสวยทุกคน
หน้าสวยโฮคอเรอร์ถ้าเต้นดีแรปเกิร์
เออเนาะ performance ก็เลิศนะทุกคนนะอ่ะก็ฝากด้วยสำหรับ LIGHTSUM นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปก่อนนะจ๊ะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย